คุณทำกับทีมงานที่เขาเหน็ดเหนื่อยมากจากการทำงาน และเขาไม่ได้เงินตามที่เขา ควรจะได้ แล้วก็นักแสดงหลาย ๆ ท่าน ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ ที่บางครั้งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติเขา
อืม
แล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมไม่มีใครออกมาพูด หรือว่าออกมาจัดการสักที ผมเลยตัดสินใจว่า โอเค เคสนี้เนี่ย ผมจะทำให้เขารู้ว่า คุณจะทำอย่างนี้กับทุกคนไม่ได้
อืม
อ่าฮะผมเลยต้องออกมาปกป้องตัวผมเองแล้วก็ ทำเพื่อทุกคนด้วยครับผม คือผู้จ้างแสดงผมเนี่ยคือออกเช็คเด้งมาให้ผม แล้วมันใกล้ ครบหมดอายุความภายใน 3 เดือนแล้ว
อืม
ตอนนี้มันคืออยู่ใน 2 เดือนกับอีก 1 อาทิตย์ เราก็เลยต้องมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักฐานนะฮะ
อืม
ครับผม
อันนี้คือจะดำเนินคดีไหมครับหรือว่าได้ทวงถามไปแล้วหรือว่ายังไงครับ
คือตอนนี้ได้ หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยเขาก็ได้มีการติดต่อเข้ามานะฮะ ก็เห็นว่าจะเคลียร์ให้กับ ผมและก็นักแสดงอีก หลาย ๆ ท่าน
อืม
แล้วก็ทางทีมงานนะครับ ก็อันนั้นเป็นการพูดคุยแต่ว่า ก็รอดูก่อนครับว่าเขาจะทำตามได้อย่างที่พูดหรือเปล่านะฮะ
ก็คือพี่เท่าไหร่คะพี่
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่าไหร่ ไม่อยากระบุเป็นตัวเลขนะฮะเอาของผมก็6
อืม
หลักครับ คือผู้กำกับเนี่ยก็ บอกชัดเจนนะฮะในกลุ่มในไลน์กลุ่มของเรานะฮะว่า คือบอกกับผู้จัดท่านนี้ว่าคือก็ มีอะไรก็อยากให้ออกมาชี้แจงแล้วก็ออกมาพูดคุย
อืม
ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้น
อืม
และแนวทางแก้ไขของคุณเป็นยังไง แต่หลาย ๆ ครั้งที่พูดออกไป เขาเงียบเขาเลือกที่จะเงียบ
อือฮึ
อ่าฮะเขาเงียบหายไปเลย แล้วก็เขาผิดคำพูดกับผมมาประมาณ5รอบขึ้นนะครับ ผมจำไม่ได้เพราะว่ามันหลายครั้งก่อนที่ละครเรื่องหนึ่งจะได้ทำเนี่ย
อืม
คือจะต้องได้เงินมาหมุนเวียนกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
อ่าฮะแล้วเขาไม่ได้ on air ช่องเดียวครับเท่าที่รู้คือมี3ช่องทางในการ
อืม
on air
อืม
ซึ่งผมว่าการบริหารจัดการผม จะไปพูดถึงงั้น สำหรับผมดีกว่าผมมองว่าการบริหารจัดการเขาไม่ ยังไม่ดีพอ ถามว่านอยไหมคือมันก็มีนอยบ้างแต่ว่าแหมคือ 20 ปีเจอแค่เรื่องเดียวนี่มันก็โอเคนะ
นี่ครั้งแรกเลย
เท่าที่ได้คุยกับคนอื่นก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่านอาจจะ ได้เจอแบบว่าเหตุการณ์แบบนี้มาเหมือนกันก็ถือว่าไม่นอยครับ ก็ยังสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ต่อครับ
อืม
แต่ต้องดูให้ดีขึ้นครับ